ตอนแผนถล่มโตเกียว ระยะนี้เมืองหลวงโตเกียวเกิดแผ่นดินไหวโดยหาสาเหตุไม่ได้ จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูแล้วสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของชั้นใต้ดิน รัฐบาลก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น อ่าสวัสดีครับทุกท่านเราหน่วยจัดสรรที่ดินโนริยามะเราได้จัดสรรที่ดินไว้สำหรับท่านที่สนใจเราไปตรวจสอบที่ดินด้วยตัวของท่านเองนะครับเร็วๆหน่อยนะครับผู้ที่เร็วก็จะได้ไปยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็สามารถเลือกได้ที่ที่ท่านชอบนะครับพยายามกันหน่อยนะครับ
อ่า อ่าดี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 ฮะ อ่า
อ่าดี
อ่ะ
มีโฉนดใช่ไหมครับ
สนใจสนใจ
มีแน่นอนไม่ต้อง
อ่า
เออ
กลัว
ดีครับ
ไม่ใช่หลอกลวงนะ
ไม่มีปัญหาเอาละครับเอาไปที่จุดเริ่มต้นได้พร้อมหรือยังเอาละเด็กๆกำลังเชียร์ท่านอยู่นะครับเพื่อเด็กๆของท่านพยายามกันหน่อยนะครับ
อ่า
นี่พ่อ
อ่าเอาไม่ต้องห่วงลูกพ่อเอาที่ติดทะเลติดภูเขามาทำรีสอร์ทให้ลูกเลยนะ
แน่ใจเหรอ โอ้ อืม เอานะพ่อนะเอาเร็วๆพ่อดิไป
เอาเอาโถออกช้ามาเขาเฮ้ยเดี๋ยวจะแซงฮะแซงขอโทษฮะ อืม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 เฮ้ยโยชิดะมาช่วยกันหน่อยเร็ว
ครับครับครับได้ครับได้ครับ
อ่าเฮ้ยชักช้าอยู่ได้นะฮะ
อ่าอันนี้สำหรับที่หนึ่งใช่หรือเปล่าอาจจะอ่า
อ๋อก็ก็เออ
ไปไปเลยไปเลย
เร็วเร็วเร็ว
วิ่งไปแล้วแย่ง
ที่ติดทะเล
ที่ดีที่สุด
แย่ง
ที่ติดทะเลติดภูเขา
ไม่ยอมหรอก
เอาที่แล้ว
อยู่ไหน
เร็วๆ
เร็วเร็วเร็ว
ต้องวิ่งเพื่อลูกฉัน
ฉันเอาเยอะๆ
ที่สำหรับทั้งคนรวยและคนจน
ไม่ยอม
ใช่
ใครมีสิทธิ์ไปถึงก่อนได้
ต้องไปที่ไหนให้ได้
ใช่
อยู่ที่ความไว
เพื่อที่
ใช่
เพื่อความรวย
ฮะ
ฉันไม่ค่อยงกหรอกฉันอยากได้
ฉันอยากได้เยอะๆฉันก็ไม่งกเท่าไหร่เร็วเข้าเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไอ้
โอ้
รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ
โอ้ยไม่ต้องไปสนใจวิ่งต่อไป
เฮ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เซนซิทีฟ
ลูกจ๋า
โอ้ย
เหลือเกินนะ
พ่อไม่ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเอ้ยอ้าว
เฮ้ย เป็นไงโคสกปรก
โคศก
อ่ะ
มันไม่มีที่ดินของฉันมันหายไปได้ยังไงเออเฮ้ย มันยุบ มันยุบเงยเงย ตาลายหรือเปล่าโอ้ยมันยุบ เออ
โอ้ยโอ้ยที่ดินติดภูเขาติดทะเลอ้าอ้า
ที่ดินก็มีค่าเป็นเงินเป็นทองแล้วนี่ ถ้าไม่มีที่ดินแล้วก็ <laughs> เอาละถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้ผลแล้วก็ให้ดำเนินการตามแผนถล่มโตเกียวของเจ้าสันโดระ
ดูแล้วไม่น่าจะเป็นบ้านคนเลยนะเนี่ย
อืม พ่อของมิซุโนะเขาจะย้ายบ้านเร็วๆนี้ก็เลยต้องรีบร้อนหน่อยอะนะ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะ
อืม อืม
ฮ่า แล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้วพวกเราที่ว่าบ้านหายไปอะมันเรื่องแปลกนะ
อืมไม้โฮมของคุณพ่อก็หายไปแต่ว่าฉันดีใจนะ เฮ้ยไม่ต้องย้ายโรงเรียนอีกแล้วอ่ะ
ยังเที่ยวด้วยกันได้อีกใช่ไหม
คุณพ่อโกรธใหญ่เลยผมจะอยู่ที่เดิมไปอีกนานนะ
เออแต่ว่าฉันว่ามันก็แปลกนะ
อืมจริงด้วย อุ้ยเสียงออกไปแล้ว
เออไปเถอะ
เอ๊ะ
แห่นาคไปบวชวัดไหนครับ
นั่นแฟนซีตาแก่เอ้ย
อ๋อ เห็นหัวร้อนๆหูกลาง
โง่จริง
ๆสีเหลืองอีกต่างหาก
พ่อหอ
งานอะไรอ่ะ
ไปงานช่องเก้าการ์ตูนเหรอ
อ่าสงสัยใช่
ใช่มั้ง เออ เออเออเอออะไรกัน เย้ย หน่วยจัดสรรที่ดินกาโลกา อืมไปแล้วสับสนวุ่นวาย
อ่า
รถไฟใต้ดินก็ต้องสับสนอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเอ้ยมาผลักผมได้ไงเออ
รถไฟขบวนนี้จะเข้าอู่ครับทุกท่านโปรดระมัดระวังขึ้นไม่ได้เด็ดขาด
เออ เออ
อืม
รถไฟขบวนนี้จะเข้าอู่ขอ
ไม่ขึ้นหรอก
คนจมูกบี้มาประชาสัมพันธ์ทุเรศไม่ลงทุนว้า
ให้ทุกท่านระมัดระวัง อะไรรถจะเข้าอู่
ว้า
วิ่งมาทำไมก็ไม่รู้โอ้เซ็ง
ไม่น่าเลย
ฉันรอมาแปดขบวนแล้วนะเข้าอู่หมดแล้วเนี่ย
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย แปลกจังเลยนะ ฮะ
อืม
อืม อืม
ด้วยขึ้นด้วย
อืมมา
จับดึงหน่อย
ไอ้หัวฟูมันเห็นเราที่รถไฟใต้ดิน
ทางนั้นก็จัดการมาเลย
อืม
ฮะเฮ้ย เฮ้ย บ้าจริงตามมาทำไม เฮ้ย เฮ้ยอ้า
อืมอืม <laughs> เรียบร้อย
แฮ่อย่างนั้นก็ไปกันได้ละ
อืม
ตัวแสบ
อืม
มีอะไรเหรอครับคุณพ่อ
อืมมีความคิดแปลกๆโอ้ยมีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นนะ
ฮะ
อืมมันคิดแปลกๆนี่มาอะไรอ่ะภูเขาถล่มแบบนี้มันแปลกเหลือเกิน
<laughs> มาแล้วเหรอ
อืมอืม
<laughs> ดี
ระวังยิง
ยิงครับพลาดครับ ยิงอีกไหมครับ
ยิง
อ๋อ
กี่ครั้งกี่ครั้งก็ผิดเจ็บใจจริงๆ
เฮ้ย ครับอ่อนซ้อมครับ
ผิดอีก
แค่สามวาเอง
ผิดอีก
ห้าวาครับ
โซนไฟ power อ้าวมาแล้วเหรอ
ฮะ
สถานีควบคุมดาวตกจากโซนไฟเตอร์ขณะนี้กำลังหลบหลีกการโจมตีของพวกกาโลกาบริเวณนี้ที่ได้มาตรวจสอบเมื่อวานจะให้โรบอเตอร์บันทึกสภาพไว้กรุณาเก็บข้อมูลด้วย อืม standby เรียบร้อยจัดการพวกมันเลยนะ ครับ อืม เป็นฝีมือของพวกกาโลกาอย่างที่คิดว่าเลยเนี่ย
พวกที่เล่นงานผมก็พวกกะโหลกาเหมือนกันครับไม่ผิดหน้าเลย
หมู่บ้านที่แผ่นดินถล่มนั้นก็จะเป็นแนวเส้นตรงเดียวกับสถานที่จัดสรรที่ดินเลยนะครับนี่นะ
ยิ่งไปกว่านั้นมันเกี่ยวข้องกับรถไฟใต้ดินที่ทาเกรุถูกพวกมันเล่นงานอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะ ครับพอดีตรงนี้เลยฮะ
อืมผมเข้าใจแล้ว สถานีรถไฟใต้ดินเนี่ยถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นสถานที่จัดสรรที่ดินไง
อืม มันก็จริงสินะเออ รถไฟใต้ดิน กับสถานที่จัดสรรที่ดินถ้าตรงเออถนนเส้นเชื่อมก็หมายความว่าอย่างไงเนี่ย
อืม
คำตอบก็คือตำแหน่งบ้านสกิโมริของเรา และตรงนี้ก็คือบ้านของเรา ถ้าอย่างนั้นความหมายของสามเหลี่ยมอันนี้ก็คือ
อืม
เจ้าซันโดรา ยังไม่ถึงวันที่โตเกียวถล่มอีกเหรอ หรือวันที่ครอบครัวโซนจมอยู่ใต้ผืนดินยังไม่ถึงอีกหรือไง
อ่า อืมตรงนี้ ฮึบ มีหรือฉันจะยอมแพ้เจ้ากาโลกา ฮะ ไม่รู้จักฝีมือ
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ
เห็นบอกว่านำแผนที่ออกไปข้างนอก
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีสัญญาณเข้าโรบอเตอร์เลยแล้วค่ะเนี่ย
เอฉันน่ะรู้สึกเป็นห่วงลูกจังเลยนะคะ
อืมสงบสติอารมณ์เอาไว้สมมติว่าถ้าถูกกะโลกาจับไปก็ตามอากิระเป็นลูกของครอบครัวโซนฉะนั้นไม่น่าจะเป็นห่วงอากิระย่อมมีวิถีทางของอากิระเองเป็นธรรมดาของครอบครัวไม่ใช่เหรอต้องเชื่อมั่นอย่างนั้น โคทารุอย่ายอมแพ้อากิระนะ
ค่ะ
ฮึบ
ย้อย ท่านกาโลกาขอโตเกียวคืนนะท่านกาโลกา
เนื้อ ตก
อ๋อเสียงอะไรวะ
โอ้ย โอ้ช่วยด้วย
สถานีควบคุมมนุษย์ดาวตกจากโซนไฟเตอร์เห็นแล้วครับ จะเข้าโจมตีเดี๋ยวนี้เลย ดี โอ้ย อืม
เฮ้ยอ่า อ่า
เอ้ยโซนไฟจะ เอ้ยไม่ได้แฮะ
เยอะโอ้ย เยอะคือโอ้ยโอ้ย เออเอออะไรครับเออ
เร็วเข้า
โอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วย
อากิระ อากิระ
ฮะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ
อากิระ
ฮิคาริ ไปช่วยสนับสนุนโกจิระด้วย อากิระพยายามไว้
โธ่
เธอจะต้องปลอดภัยพวกกาโลกามาต้องการถล่มเมืองโตเกียว
ลูก
ขณะที่เส้นทางรถไฟใต้ดินเชื่อมกับอุโมงค์ใต้ดินเป็นสามเหลี่ยมนั้นบ้านของเราซึ่งอยู่ตรงกลางอันตรายมาก
ช่วยด้วย
นี่อากิระขอโทษนะตื่นสายไปหน่อยเลยมาไม่ทัน
อืม
นี่อย่าโกรธเลยนะ
อืม
นะขอโทษนะยกโทษให้เธอนะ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 
ฮะว้ายอ่ะ เปียกอ่ะ
ในที่สุดโตเกียวก็ปลอดภัย แผนการอันชั่วร้ายของกาโลกาก็ถูกครอบครัวโซนทำลายไปได้อีกแต่ทว่าหัวหน้ากาโลกา ก็ยังคงคิดที่จะทำลายมนุษย์โลกอีกอย่างแน่นอน ในเรื่องนี้ใครจะเป็นผู้ขัดขวางใครจะคุ้มครองโลกมนุษย์